สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะแม่เพ็ญมาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องค่ะมื้อนี้เป็นคลิปที่สามของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ มื้อนี้ได้มาแล้วเด้อค่ะ แนวทางของลุงโชคดีนะคะ อยู่ในคลิปนี้นะคะ ดูดีๆ ดูให้จบนะคะ เอฟ ซี รับโชคอีกแน่นอนค่ะ วันนี้ก็จะมีของตาปากน้ำโพเขาฝากมาสุดใจพารวย แล้วก็อาจารย์สวัย แม่ลิ้ว พ่อเกลียงและ อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนะคะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางนี้ ของ แต่ละเซียนแต่ละสำนักนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญเด้อค่ะ ช่วงนี้วิวบ่หลายเลยค่ะ เอฟ ซี ฝากด้วยค่ะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ นี่ค่ะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางมื้อนี้แม่เพ็ญก็จะให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งผลงานของแต่ละสำนักกันก่อนว่า สำนักใดเขาแน่บ่เขาแน่เนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ ผลแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด ผลเลขหกตัวออกที่ สามแปดแปด สองสองสี่ ห้าตัว แปดแปด สองสองสี่ สี่ตัว แปดสองสองสี่ สามตัวบน สองสองสี่ สามตัวบน เออ สองตัวบนเนาะค่ะ เว้าสามตัวบนสองเทื่อ สองตัวบน สองสี่ สองตัวล่างก็คือ แปดสอง มาเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ของลุงโชคดีนะคะ เอฟ ซี มาแล้วเป็นงวดที่ห้า งวดนี้เป็นงวดที่หกนะคะ ที่แม่เพนเอามาลงทางช่องค่ะ เนาะ งวดที่ห้าก็ยังเข่าคือเก่านะคะ เข้ามาแล้วห้างวดติดต่อกันนะคะ ของลุงโชคดีค่ะ ถึงจะหลายคู่แน่กะ อ่า ก็เข่าทุกงวดนะคะ เอฟ ซี เนาะ เข้าชุดเน้นนะคะ นี่ค่ะ สี่สองสองสี่ นั่นเองเนาะ เข้าชุดเน้นบนนะคะ ของลุงโชคดีค่ะ หลักร้อยของเพิ่นกะเข้าเด้อเนาะนี่ค่ะ เข้าที่สอง เพิ่นเน้นเจ็ด มันเข้าที่สองนะคะ เอฟ ซี หลักร้อยของเพิ่น นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งติดตามมื้อนี้จะได้ตัวใดเนาะของลุงโชคดีค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่หก เข้ามาแล้วติดต่อกันห้างวดนะคะ บัมเบิงของสุดใจพารวย งวดที่แล้วสุดใจพารวยให้วิ่งรูดสองกับหก ตัววิ่งตัวรูดเน้นสอง สองมาทั้งบนและล่างนะคะเนาะ ของสุดใจพารวยสองมาทั้งบนและล่าง จับคู่ให้เข้าที่สองสี่ตรงๆนะคะนี่ค่ะ สองสี่ตรงๆชุดเน้นด้วยเนาะค่ะ ของสุดใจพารวยเข้าชุดเน้นด้วยก็คือสองสี่ตรงๆค่ะ แล้วก็ของตาปากน้ำโพให้วิ่งลูดหกกับเก้าตัววิ่งตัวลูดหลุดเนาะค่ะบ่เข้าจับคู่ให้ก็หลุดนะคะบ่เข้าค่ะ ของเขาฝากมาหนึ่งกับสองงวดที่แล้วเข้าที่สองนะคะตัววิ่งตัวลูดจับคู่เข้าที่สองสี่ตรงๆค่ะของเลขเขาฝากมานะคะนี่ค่ะงวดนี้ตามต่อกันเนาะเข้ามาแล้วสามสำนักเนาะส่วนของแม่ลิ้ววิ่งลูดที่สี่กับห้าตัววิ่งตัวลูดมาที่สี่แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะงวดก่อนเด้งบนล่างงวดนี้บ่เข้าเนาะส่วนของพ่อเกลียงให้วิ่งลูดสองกับแปดมาด้วยกันเลยเนาะแปดสองสองแปดกอดข้อกันมากค่ะนี่ค่ะก็เข้าชุดเน้นสองแปดนะคะจับคู่เข้านะคะของพ่อเกลียงค่ะส่วนของยายหน่อยของยายหน่อยให้มาวิ่งลูดบนล่างเก้ากับเจ็ดค่ะงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะเปิดตัวงวดแรกหลุดให้แม่เพนมาสามงวดติดเข้าทั้งสามงวดพอมาลงทางช่องก็หลุดเลยเนาะค่ะงวดนี้เอาไม่เด้อค่ะ เอฟ ซี ของยายหน่อยนะคะเดี๋ยวมาเอาตัวเลขเนาะแนวทางวันที่ยี่สิบแปดกันต่อนี่เนาะค่ะ เอฟ ซี กับเจ้าแรกก็คือของแม่ลิ้วลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบแปดสิงหาสองห้าหกเจ็ดงวดนี้ให้มาวิ่งลูดที่ห้ากับหกนะคะตัววิ่งตัวลูดบ่ได้เน้นเนาะค่ะแล้วก็เลขเด่นมีศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หกค่ะชุดเน้นของแม่ลิ้วให้มามีศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด หก เจ็ดชุดรอง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หก สาม หก สี่กันเบิ้ล หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง และ สี่ สี่นะคะของแม่ลิ้วค่ะลาวพัฒนานะคะก็งวดที่แล้วแม่ให้วิ่งลูดที่สี่กับห้านะคะสี่กับห้าให้ตัววิ่งตัวลูดเข้าที่สี่แต่ว่าจับคู่บ่เข่านะคะ เอฟ ซี จับคู่บ่เข่าเด้อของแม่ลิ้วงวดที่แล้วเนาะนะคะส่วนงวดนี้ให้วิ่งลูดห้ากับหกนะคะค่ะได้แล้วเนาะของแม่ลิ้วค่ะเน้นศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ดและหก เจ็ดตัวรอง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หก สาม หก สี่กันเบิ้ล หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้านะคะไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี ของยายหน่อยค่ะยายหน่อย ให้มาวิ่งลูดบนล่างหกกับสองจับคู่ที่หนึ่งหก สองหก สี่หก สี่แปด สี่สี่ สี่สองเนาะค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สองที่ยายหน่อยให้ ที่แม่เพ่นเอาของยายหน่อยมาลงในในช่องให้ค่ะเนาะ นะคะของยายหน่อยค่ะ ส่วนงวดที่แล้วให้เก้ากับเจ็ดหลุดนะคะงวดนี้ให้หกกับสองค่ะ นี่ค่ะ หกกับสองส่วนงวดที่แล้วเก้ากับเจ็ดหลุด งวดนี้ก็ให้หนึ่งหกสองหกสี่หกสี่แปดสี่สี่และสี่สอง อ่ะแคปหน้าจอค่ะ แนวทางลาวพัฒนาแม่ลิ้วและยายหน่อยค่ะวันที่ยี่สิบแปดวันนี้นะคะ แคปหน้าจอได้แล้วก็จะไปต่อค่ะ ของพ่อเกลียง ลาวพัฒนาพ่อเกลียงให้วิ่งลูดที่ แปดกับสองค่ะงวดนี้แปดกับสองอีกแล้วเนาะเลขวินก็มีศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะส่วนชุดเน้นแปด หก แปด เจ็ด ห้า สอง หก สอง แปด เก้า สามอ่าชุดรองก็จะเป็นสาม สองและสาม เก้านะคะชุดเน้นของพ่อเกลียงมีแปด หก แปด เจ็ด ห้า สอง หก สองและแปด เก้าชุดรองสาม สอง เก้า สองนะคะ ส่วนงวดที่แล้วพ่อให้สองกับแปดเนาะวิ่งลูดเนาะเข้าทั้งสองตัวจับคู่เข่าชุดเน้นก็คือสองแปดหรือว่าแปดสองนั่นเองเนาะของพ่อเกลียงค่ะ ส่วนงวดนี้ก็แปดกับสองคือเก่าเนาะ แต่ว่าจับคู่จะบ่ตรงกันค่ะเอา ได้ของพ่อเกลียงแล้วไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี เขาฝากมางวดนี้ลาวพัฒนา วิ่งลูดที่สามกับสี่ จับคู่ให้สามอ่าสี่สามห้าเนาะสามตัวบนสี่สามห้าและสี่สี่ห้าชุดสองตัวสี่ สามสี่สี่สี่สามห้าสี่ห้างวดนี้มีเน้นมาให้ด้วยก็คือชุดสองตัวเน้นที่สี่ห้า ชุดสามตัวเน้นให้ที่สี่สี่ห้านะคะเขาฝากมาค่ะ มีสามตัวบนสี่สามห้า สี่สี่ห้าเน้นที่สี่สี่ห้าสองตัวบนล่างสามสี่สามห้าสี่สี่สี่ห้าเน้นที่สี่ห้านะคะ เอฟ ซี ส่วนงวดที่แล้วของเขาฝากมาก็ให้มาวิ่งลูดหนึ่งกับสองมาที่สองจับคู่เข้าที่สองสี่ตรงๆบนนะคะของเลขเขาฝากมานะคะ เอฟ ซี เอาได้แล้ว ก็มาแคปหน้าจอเอาของพ่อเกลียงเนาะลาวพัฒนาและ ของเขาฝากมาแคปหน้าจอเอาเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปต่ออีกเนาะ แคปหน้าจอจ้าได้หรือยังคะ ได้แล้วจะพาไปต่ออีกนะคะ ยังมีหลายๆสำนักอยู่เนาะ มาต่อที่ของตาปากน้ำโพค่ะลาวพัฒนาให้วิ่งลูดที่ หกกับสามงวดนี้จับคู่สามตัวบนสองศูนย์ศูนย์ สองตัวบนล่างมีสองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ หกหนึ่ง หกสี่และสี่ห้านะคะของตาปากน้ำโพค่ะ วิ่งลูดบนล่างหกกับสาม ชุดสามตัวบนสองศูนย์ศูนย์ สองตัวบนล่างมีสองศูนย์ ศูนย์ศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ หกหนึ่ง หกสี่และสี่ห้านะคะ นี่ค่ะงวดที่แล้วของตาให้หกกับเก้าหลุดนะคะ งวดนี้คือสีเขาแน่นอนค่ะ เอฟ ซี เอา ตามนี้ค่ะ ได้แล้วของตาปากน้ำโพ มาต่อที่ของอาจารย์สวัยกลับมาแล้วเนาะหลังจากเพิ่นหยุดเขียนเพลงค่ะเพิ่นบ่ได้ให้มาสี่สามสี่มือเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นให้ห้าน้อยมากอะ คู่เดียวเนาะเพิ่นว่ามีเลขเด็ดมาฝากเอาไปฝาก เอฟ ซี เด้อว่าซั่นก็เลยเอามาลงให้เนาะศูนย์ศูนย์กับหกศูนย์ก็ได้ศูนย์ศูนย์น้อย วี ไอ พี เนาะค่ะ เอฟ ซี ส่วนวันนี้วันแรกเนาะที่อาจารย์สวัยให้แนวทางลาวพัฒนามาเนาะหลังจากหลุดหยุดไป สามสี่ มือค่ะ เลขวินมีสอง สาม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่งวันนี้อาจารย์สวัยมักศูนย์เนาะค่ะก็เลยแม่เพ่นเพิ่นบ่จับคู่ให้ดอกค่ะแม่เพ่นเลยมักเก้าแม่เพ่นเลยจับคู่ออกมาให้มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าสาม เก้าสองและสามสองก็เลยเด่นไปที่เก้าศูนย์นะคะ เนาะเด่นไปที่เก้าศูนย์ค่ะ ของอาจารย์สวัย ผู้ใดที่บ่มักที่จับคู่เอาไปจับเอาเด้อนี่เลขวินเนาะค่ะหกตัวนี่เลือกเอาค่ะไปเบิ่งหลายๆเทียบใส่หลายๆอาจารย์สำนักเอาเด้อเนาะ ไปต่อค่ะของสุดใจพารวย งวดนี้ให้วิ่งลูดที่สี่กับเก้าตัววิ่งตัวลูดเด่นสี่ ล่องเก่าเนาะค่ะ โอ้ เอฟ ซี ไม่เพ่นจะให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง แคปหน้าจอของตาปากน้ำโพก่อนเนาะกับของอาจารย์สวัยก่อนค่ะ นี่แหละลงลงลืมๆค่ะ แคปหน้าจอเด้อเนาะ เลี่ยงดีๆก่อน ได้หรือยังคะ เอฟ ซี ไปต่อเนาะค่ะ นี่ค่ะสุดใจพารวยให้ที่สี่กับเก้าเน้นสี่รองเก้านะคะเลขวินมีแปด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า หกค่ะเนาะของสุดใจพารวย จับคู่ให้มีแปด สี่ แปด ห้า แปด หก เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ชุดสองตัวเน้นที่แปดสี่และเก้าสี่ ชุดสามตัวบนมีเก้าแปดสี่และศูนย์แปดสี่เน้นที่เก้าแปดสี่นะคะเนาะอย่าลืมเอาไปตัดเลนเด้อเนาะตัวใดบ่มีอยู่ในนั้น ของสุดใจพารวยนะคะวิ่งรูดที่สี่กับเก้าเนาะเน้นสี่รองเก้า เลขวินมีแปดเก้าศูนย์สี่ห้าหก จับคู่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่แปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าแปดหกเก้าหกศูนย์หกเน้นที่แปดสี่เก้าสี่ สามตัวบนมี เก้าแปดสี่และศูนย์แปดสี่เน้นที่เก้าแปดสี่นะคะ งวดที่แล้วของสุดใจพารวย เข้าตัวเน้นเนาะเข้าตัวเน้นสองสี่ตรงๆค่ะบนนะคะของสุดใจพารวยค่ะ ได้แล้วไปต่อเลยค่ะสุดท้ายท้ายสุดก็คือของลุงโชคดีนะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะนี่ค่ะ ของลุงโชคดีเข้ามาแล้วห้างวดติดที่ให้แนวทางกับแม่เพนมาเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่หกให้มาวิ่งลูดบนล่างที่หนึ่งสี่แปดมีสามตัวแต่ว่าเน้นไปที่หนึ่งกับสี่นะคะงวดนี้ จับคู่แปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งห้าหนึ่งแปดสี่ ห้าสี่สี่หกแปดห้าตัวกันมีหนึ่งหนึ่งมีหนึ่งหกหนึ่งสี่หกห้าและหนึ่งหนึ่งนะคะ เพิ่นขีดเส้นใต้เน้นให้ที่แปดหนึ่งห้าหนึ่งแปดสี่ห้าสี่และหนึ่งหนึ่งค่ะ ส่วนหลักร้อย งวดนี้มีหนึ่งสี่แปดเน้นหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เน้นที่หนึ่งค่ะ จับคู่สามตัวมีหนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าสี่ สี่ตัวเนาะเลขสี่ตัวค่ะก็คือแปดหนึ่งแปด สี่ แปดหนึ่งสี่ห้าเนาะแปดหนึ่งแปดสี่แปดหนึ่งสี่ห้าค่ะ นี่ค่ะของลุงโชคดีเนาะงวดนี้ค่ะให้วิ่งลูดมีสามตัวแต่ว่าเน้นสองตัวก็คือหนึ่งกับสี่แปดเป็นตัวกันนะคะเป็นตัวรองจับคู่ให้มีแปดหนึ่งห้าหนึ่งแปดสี่ห้าสี่สี่หกแปดห้าตัวกันก็คือหนึ่ง หกหนึ่งสี่หกห้าและหนึ่งหนึ่ง ชุดเน้นก็จะเป็นแปดหนึ่งเนาะตัวตัวที่แม่เพนขีดเส้นใต้ให้เด้อค่ะแปดหนึ่งห้าหนึ่งแปดสี่และห้าสี่หนึ่งหนึ่งนะคะส่วนหลักร้อยหนึ่งกับสี่กับแปดเน้นหนึ่งค่ะงวดนี้ ก็คือสามตัวบนหนึ่งแปดสี่หนึ่งห้าสี่ ผู้ใดที่ได้เล่น เลขสี่ตัวก็เอาไปเล่นได้ก็คือแปดหนึ่งแปดสี่แปดหนึ่งสี่ห้านะคะ ค่ะงวดนี้เขา เอฟ ซี ทั้งช่อง ก็ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยคือเก่าเนาะค่ะ เอฟ ซี เอานี่ค่ะ งวดที่แล้วก็เข้าที่ สี่สอง ชุดเน้นนะคะ งวดก่อนเข้าชุดรองเนาะ งวดที่แล้วเข้าชุดเน้น ส่วนหลักร้อยก็มาที่สองมาตัวรองเนาะค่ะ ตัวเน้นบ่มา แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางเนาะเพิ่นจัดให้มันดีๆก่อน แล้วมันจะแคปหน้าจอยาก ได้ปะค่ะ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอเอาแนวทางเนาะ ลาวพัฒนาสุดใจพารวยแล้วก็ลุงโชคดีเนาะ งวดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด มื้อนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเฮงๆรวยๆปังๆกันต่อจ้า คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ